แพท ปณาภาแปลงโฉมหวานเว่อร์ แฟนๆแซวหน้าเหมือนตั๊ก มยุรา แพท ปณาภานักแสดงสาวสุดเปรี้ยวที่แฟนคลับคุ้นเคยกันดี ล่าสุดทำเอาแฟนๆเซอร์ไพรส์เมื่อเธอเปลี่ยนลุคมาเป็นสาวหวาน พร้อมตัดผมหน้าม้าสุดคิ้วซึ่งความเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้แฟนคลับพากันทักกันยกใหญ่ บางคนถึงกับบอกว่าเธอดูเหมือนเป็นพี่น้องกับตั๊ก มยุรานักแสดงรุ่นใหญ่ชื่อดังของเมืองไทย ที่มีภาพลักษณ์สวยหวานและเป็นไอคอนความงามในอดีต ลุคใหม่นี้ของแพท ปณาภานอกจากจะเพิ่มความหวานให้กับใบหน้าแล้ว ยังทำให้เธอดูอ่อนวัยลงอย่างเห็นได้ชัด แฟนคลับต่างพากันชมไม่หยุดว่าเธอดูสดใสและสวยขึ้นมาก หลายคนจึงจับตามองว่าสไตล์นี้จะเป็นการเปลี่ยนลุคระยะยาวหรือเป็นแค่การปรับเปลี่ยนลุคชั่วคราวเท่านั้น แต่มันก็ทำให้เธอดูมีเสน่ห์มากขึ้นจริงๆแบบนี้พ่อพีจะว่ายังไงนะคงหลงลุคใหม่น่าดู ล่าสุดแพท ปณาภาเฉลยความลับผมหน้าม้าสุดคิ้วที่เห็นไม่ได้ตัดจริงแต่ใช้ผมปลอมติดเข้าไปงานนี้ทำเอาแฟนๆถึงกับร้องว้าวและแห่ถามพิกัดกันเพียบอยากรู้ว่าเธอใช้ผมปลอมจากที่ไหนใครอยากหวานตามแบบแพทเตรียมตัวไว้เลยณปภาตันตระกูลหรือนามเดิมว่าสุลีพรตันตระกูลเกิดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ชื่อเล่นแพทเป็นนักแสดงและพิธีกรหญิงชาวไทยเชื้อสายปากีสถานและจีนและเป็นหนึ่งในกลุ่ม Power Tree สังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระณปภาเป็นบุตรของเชษฐาตันตระกูลกับวนิดาสายใจแต่บิดามารดาเลิกรากันและต่างฝ่ายไปมีครอบครัวใหม่เธอจึงได้รับ การเลี้ยงดูจากมิตรตันตระกูลและจุฑาพัฒน์ฤกษ์เกษมสารซึ่งเป็นปู่และย่าเธอจึงเรียกพ่อแท้ๆและพี่น้องของพ่อว่าพี่มาตลอดณปภามีเชื้อสายปากีสถานและเชื้อสายจีนไหหลำจากปู่ส่วนย่ามีเชื้อสายจีน มีศักดิ์เป็นหลานอาของจิรายุตันตระกูลซึ่งเป็นนักแสดงเช่นกันแต่เดิมเธอนับถือศาสนาอิสลามแต่ก็พบว่าเธอตักบาตรแบบชาวพุทธด้วยภายหลังเธอกล่าวว่าปัจจุบันเธอนับถือศาสนาพุทธตามย่าแต่อนาคตอาจเปลี่ยนไปนับถือศาสนาอิสลามณปภาสำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนสารศาสตร์เอกตราระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒารามและ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยกรุงเทพคณะบริหารธุรกิจสาขาภาษาอังกฤษเพื่อธุรกิจเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เธอเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงมาตั้งแต่สมัยเรียนในชั้นมัธยมศึกษาขณะมีอายุราว สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีโดยรับการสนับสนุนจากมารดาเมื่อเธอเดินผ่านย่าน สยามสแควร์ก็มีโมเดลลิ่งเข้ามาติดต่อให้ไปถ่ายโฆษณาประเดิมด้วยโฆษณาน้ำอัดลมแฟนต้าและผลงานที่สร้างชื่อให้เธอคือมิวสิกวิดีโอของแท็กซี่ในเพลงคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอหลังเรียนจบจากโรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒารามได้เปลี่ยนชื่อเป็นณปภาและเข้าสู่วงการละคร โดยได้เล่นละครเรื่องแรกคือทีเด็ดครูพันใหม่จิตพิสัยเดือดทางช่องสามและได้เป็นนางเอกเต็มตัวครั้งแรกคือลิขสิทธิ์หัวใจคู่กับทฤษฎี สหวงศ์ในฐานะนักแสดงหน้าใหม่ในกลุ่ม Power Tree รุ่นที่หนึ่ง และทั้งสองได้แสดงละครร่วมกันหลายเรื่องหลังจากนั้น